ได้ยัง พ่อเปิดน้ำได้ยัง แต่อันใหม่เรา อยู่ไปแล้วนะ
โอเคมาเลย เอาวิ่งออกมารอดมาเลยรอดมาเลย
หาย
เอาวิ่งรอดมาเลยครับ
เล่นน้ำตุ้มตุ้มปลา
เย้ <laughs> ที่ล้างรถของเรานะครับเนี่ยเย้
พ่อเอาอีกสัน
เอาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยครับ
ตำตำตี
เอาวิ่งมาเลยครับ โอเค โอเค ล้างเสร็จมาจับไว้นี่นะครับโอเค เอาวิ่งมาเลยรถแมคโครครับ มาเอาผงซักฟอกหน่อยสิ ผงซักฟอกเราเป็นสีด้วยนะ โอเค
พ่อเดี๋ยวขอเอาถุงชักฟอก ไปเร็ว
เอาวิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามารถเข้าคิวเข้ามาเลยครับ
ขอล้างตีนหน่อย
โอเคเอาเข้ามาเลยเข้าเลยวิ่งเข้ามารถน้องเขาวิ่งมาเลยอย่าขวางทางรถน้องอยู่นี่อ่ะเอารถแมคโครป้อนเข้ามาเลยครับ พ่อจะเสพผงซักฟอกให้ เจอ วิ่งเข้ามาเลยวิ่งเข้ามา
เล่นน้ำ
<laughs>
สนุกได้ฟัน
เอาไปเจอวิ่งเข้ามาเลยรถวิ่งเข้ามาครับ
วิ่งเข้ามาเลย
เอาวิ่งมาวิ่งมาเอารถวิ่งเข้ามาเลยครับ
ปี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 
ตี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 เอาส่งมาส่งมาพ่อจะเป็นคนล้างอ้าว อ้าวครับพ่อตอมเอาโอเคโอเค เอ้ย โอเค ตืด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 
ยักยัก
ตืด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 เออครับครับตืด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 
ตีตีพ้น
ตืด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 เอาแล้วเข้ามาเลย
เอ้ย มือสนุกจัง
ตืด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 โอ้เครื่องล้างรถของพี่ตี
บ้านน้ำเย็นท่วมเอ้ยน้ำจะท่วมบ้านพวกเรา
เอาตืดเอาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
น้ำเย็นท่วม ให้น้ำท่วมไม่ได้เลย
โอเคเข้ามาเลยครับโอเคเอารถเข้ามาเรื่อยเลยครับเย้
ไปบ้านน้ำจะท่วมแล้วเพื่อน
โอเคเข้ามาเลยครับโอ้สะอาดจังเลยเย้เย้
เฮ้ยเพื่อนของรถตำรวจนั่นแล้ว
มาเลยมาเลย พี่ติ๋ววิ่งมาเลยวิ่งมาเลย น้องตามถอยอย่างนี้นี่ว้าย
เอ๊ะ เพื่อนเลยนะ
รถคันนี้ทำไมเปื้อนมาเยอะเลย เอา
เอ้ยเพื่อนเอาเร็วเอาเร็วมัน อยู่ที่ว่าเราอะไรเลย เฮ้
<laughs>
ย เอาเลยเอาเลย
โอเคเอาตามหลบก่อนโอเค
เอาเร็วเอาเร็ว
เอาวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เอามามามา
เอาเร็ว
โอเค
น้ำท่วมแล้วท่วม เอาเร็ว เอาไงเอาไง
น้องตอมมาเอาช่วยกันช่วยกันโอเคโอ้ยน้องตอมก็มาหาน้องตอมไปรถมาใหม่เลยมาโอเคโอ้ยน้องตอม work มากเลยน้องตอมไปรถมาเพิ่มไปเลยวิ่งเข้ามา เย้
เฮ้ยช่วยด้วยรถ ดูรถไถนาคันนี้
โอ้รถไถนาก็คุกขี้โคลนมาเลยเหรอว้ายคุกโคลนมาเลย
เฮ้ยเอาเร็วเร็วน้ำหนีมาเลยเลยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
น้ำ
โอเคโอเคเข้ามาเลยครับโอ้สะอาดแล้ว
จะท่วม คง เอ๊ะ
รถไมคโครพี่น้องตอมโอเค
น้ำไว้นะ เฮ้ย ไอ้มันเอาเร็วเร็ว
พี่เดียวมาเร็วมาเร็ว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  โอ้เครื่องล้างรถน้ำจะหมดแล้วเร็วเร็วเร็วต้องตามไปเอารถมาเพิ่มป่ะพี่ติวรีบวิ่งมารีบวิ่งมาเร็ว น้ำจะหมดแล้วครับน้ำจะหมดแล้วครับโอ้ โอ้ เฮ้ เอาตามมาเร็ว
เฮ้ย
โอเค
เอาเร็วน้ำอย่าเปื้อนไอ้เบน
เอามาเข้ามาเลย เอาเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆเอามาเพิ่มเอามาเพิ่ม เร็วเร็วเร็ว
เอาเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วน้ำจะหมดแล้วน้ำจะหมดแล้วพี่ติวรีบเอารถมาเร็ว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 รถเราจะได้สะอาดครับ เย้
โอ้ยน้ำเลยเหรอไอ้
เอารถมามาเข้ามาเข้ามา เอาเข้ามาเข้ามาฮู ฮู ฮู
เฮ้ยทำการ์ตูนที่ ดึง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 
โอเคสะอาดแล้ว มาเลยมาเลย เอาน้ำกำลังแรงเลยครับโอ้รีบเข้ามาเลยรถคันไหนสกปรก
ตี
ติดติดติดโอ้ยรถคันยาวมาแล้วโอ้ พ้นไหมครับดูดูดู
เฮ้ยน้ำไม่ท่วมได้เฮ้ยมัน
อู้
รีบระบายไปแล้ว
อู้ ครับโอ
เฮ้ยจริงด้วยมัน
เค โอเค โอ้รถคันนี้ล้างก่อน รถทหาร รถขนฟาง
โอ้แล้วการ์ตูนของติวล่ะ
โอเค สงสัยการ์ตูนตามหาสงสัยอยู่ในน้ำแล้ว โอเค
เฮ้ยเพื่อน
รถเข้ามานี่รถขนรถมาเลยโอ้รถขนรถคันนี้เปื้อนจังเลย โอเคสะอาดแล้วเย้
มัน
เย้ นี่สะอาดแล้วเย้
โอ้ยมันไม่
เข้ามาเลยตามแต้มโอเค
อะไร อะไร ไปหมดเลย
เย้ โอ้รถหมดแล้วนะครับโอ้ยเดี๋ยวเราไปดูนะรถที่ล้างเสร็จเป็นไงบ้าง ว้า นี่คือรถที่เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้สะอาดทุกคันเลยว้าวว้าว อู
เจ้าของเอาบ้านไปสิ
้ รถใครสกปรกเข้ามาล้างกับที่ล้างรถเราได้นะครับ วันนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับฝากติดตามช่อง Steel's Story ด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายเฮ้ยไม่ได้ก็มาไป
ยบ๊ายบาย